รายการแม่ยายทัวร์ของเราเนี่ย ผม <laughs> มาอีกแล้วครับ ฮัลโหล
นี่นายยักษ์จำเสียงฉันได้ไหมยะ
อ๋อเพลงต่อไปเหรอครับ เพลงจ้ำจี้มะเขือเปราะครับ เชิญชมครับ
โอเคเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากนะ
อ่า <laughs> ขอบคุณมากครับ
เหนื่อยชะมัดเลย
<laughs> ดีมากดีมากครับ
เป็นไงบ้าง